ครับน้ำเพียน้ำโพน อันนี้น้ำเพีย เพียสดๆครับ อันนี้ บีครับเบิ่ง บีสดบีแท้ครับ มื้อนี้สิเฮ็ดซกเล็กให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับมื้อนี้ ซกเล็กเนื้อสดๆซื้อมาครับ ตับกับตอนใหญ่ๆครับมื้อนี้ ให้น้องวุ้นเป็นผู้ทายเอาเบิดเลยครับนี่บีเฮา
อืม
ใส่เบิดถุงเลยขมอำลำ พูดนะ เอา ครับหมักพริกลงไป
ไล่แมงวันนะ
ลูกไหล
ไล่บ่ได้
พริกครับ พริกพริกพริก
พริกใส่หลายแท้บ่
เอาหลายๆมันยังจวด นะคะ บีขวดใช้น้ำอีกครับ เห็นบ่ บีขวด ชูรสแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
คือใส่น้อยแท้
<laughs> พอแล้ว
<laughs>
สูตรพรำใส่น้ำปลาเล็กน้อยครับ
โอ้ยถึกถึก
ข้าวคั่วลงไป หอมร่วมครับสุดท้ายหมู
ตูม
คนก่อนครับมันหลายแห้ง โอ้
กินได้เลยบ่พ่อดำ
โอ้ยได้เลยแหละนี่ สดๆเนี่ยนี่ สูตรฝีมือบ่าวดำเฮ็ดง่ายๆครับแต่ว่าความแซ่บนี่โอ้ย ล้อล้านเปอร์เซ็นต์ครับแซ่บแห้ง
บ่ บ่ธรรมดาติ
แม่นหอมบ่น้องวุ้นว่า
หอมจ้ะ
เดี๋ยวสิใส่ผักหอมอีกอยู่ครับ มัน คนให้มันเข้ากันนะพี่น้องเอ้ย
ชิมตู้พ่อดำ
เดี๋ยวคนอีกน้อย
<laughs>
นะ แซ่บๆครับซกเล็กบ่าวดำ ใส่ผักหอมอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันยังบ่ทันพอผักหอมครับ
บ่รอยเลือดบ่
บ่บ่บ่มื้อนี้บ่ลอยครับ เดี๋ยวมื้อใหม่ครับว่าสิก้อยลีนลอยเลือดครับ ซีมนี่พ่อดำซีมตับโลดเด้ เห็นบ่
เห็น
ครับ
หอม
อืม
ผาหลังน้อย
ครับ
เต็มสิบให้ส่ำใด
ให้ซีบเลยครับวันนี้ไปแซ่บๆร่วมกันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับเหลือสองคน <laughs> พาพี่น้องมากินครับทางพ่อดำนี่สิเป็นซกเล็กครับแต่บ่ได้ลอยเลือดทางแม่นกนี่คั่วครับ ผู้เพิ่นบ่กินดิบกินสุกนำแม่นกครับ แกมพริกลูกโดด
มีทั้งดิบและสุก
อันนี้แบบสดๆครับพ่อดำก้อยสูตรฝีมือบ่าวดำเอง บ่หลายครับมื้อนี้หิวข้าวแห้งแล้ว <laughs> แซ่บๆนำกันครับ
หิวแห้งคู่มื้อพี่น้องบ่ดำนะ
ใส่กับข้าวเหนียว อืม ซกเล็กซกเล็ก
ในวันก็มาเร็วแท้เนาะ ขอกินตับใหญ่ๆเด้อมื้อนี้
อืม คำแรกก็แหกใส่กับบักพริกเลยครับ
โอ้
นะกระเทียมมีครบครับ แซ่บๆน้ำกัน
อืม พอดำเองบอกคือแซ่บแบบ
อืม
ที่เราน้ำเผ็ดอยู่ซกเล็กพี่น้อง
มา
แซ่บอยู่บ่
แซ่บกว่าส้มงัวอีกครับ
อันนี้บ่
อืม ลองมึง
ก็อยากกินไม่ลายบ่ มันจะสิแซ่บ
มันมันแคนไหมพี่น้อง
อืม
แคนอันตัน
ลองพี่น้องลอง อืม คล้ายๆสมงัว แต่แซ่บกว่า
ทำออกขมเนี่ย
อืม คือบอกมันแซ่บขนาดนี้
แบบว่า เราใส่ น้ำเพียใส่เกลือ
มันบ่เคยกินเลยค่ะพี่น้อง
เนื้อมันสิแคนอันตันนะครับ
อืม
มันสิบ่แล้วเด้ เนื้อเว้าอีกอย่างหนึ่งกะเนื้อมันแน่น ยำผักกระเทียม
รู้จักของเนื้อมันแน่นพี่น้อง
สดเอาคำยังไงโอ้ตับหวานครับ
แบบนี้ก็แซ่บเลย
อืม ตับหวาน
อืม
สุกเลย
แซ่บ
กินกับผักกระเทียม ในร้าน
อยากลองตับหวาน
เบิดแหละ พรำซอยสามตอนหนึ่งครับ
ใส่พริกนำบ่
อืม
แซ่บลองมาละ ลองอีก อืม
อืม <laughs> ขออนุญาตครับ เจอกันแท้หน้า <laughs> แซ่บบ่ ติดใจเลยมันบ่
แซ่บ อืม นุ่มๆ คือกันกับส้มเนื้อถ้ากินส้มเนื้อได้แล้ว
มัม
อืม พริกกระจวดขนาดนี้พี่น้อง อืม
อืม แซ่บจวดสองคนนะครับมื้อนี้
แซ่บแห้ง
ไก่บีสด ขมลำ
อืม
มื้อนี้เอาแบบบ่ร้อยเลือดครับมื้อนี้
สะโพกตักใส่ตักใส่
เป็นไง
มันแซ่บ กำลังเคยกินเลยค่ะพี่น้อง พอได้มาต้องลองมันคือ
มันกินง่ายครับ
มันคือสมเนื้อค่ะมันก็เลยลอง
แม่น ต้มเนื้อแค่นั้นตันซกเล็กกับแค่นั้นตันด้วยกัน
ระเบิดว่าลองก่อน
เบอร์เคยลองเพื่อน แซ่บพอดำมาทัน อืม ใช้บักแตงนอนนอนนอนแตงนอยบานๆ <laughs> ลงบ้านเลขที่ไปคือกันครับ
หนูคือเด็กไรหรอ
คำใหญ่ๆครับ
แบบนี้ก็แซ่บไหม
อืม ตามซ่อน มันสิเผ็ดอยู่บนหน่วยแดงๆเขาเนี่ย
เฮ้ย หวาน
อืม ในการอยู่
อะไรมัน คือสุกคืออะไรเนาะ คือฝรั่งมีสุกเล็กอะ
<laughs>
คือบ่ คือฝรั่งกินสุกเล็ก
ซอยจุยังสำหนึ่ง ซกเล็กก็อีกแบบหนึ่งครับ
อันนี้แซ่บก็ชอบจุบ่
แซ่บคนละแนวครับอันนั้นมันเห็ดตอนใหญ่อันนี้พอดำซอยแบบลูกเต๋า
เหมือนมันเลยหนุ่มๆเนาะ
อืม จวดน้ำกระเทียมเลยพี่น้องครับ
ต้องแคลดีนะพี่น้อง มันจะสิหยำขาด
แม่นบ่
แม่ คือกินคำไหนค่ะ คำตาสวด ช่วงนี้กินข้าวบ่อร่อย
อืม
น้ำหนักกำลังขึ้นสามโล
กินลาบงัวว่าบ่แซ่บนี่ห้อยไปหาหมอครับ
อืม ผักกะหวานหวาน
หืม
ผักกะหวานหวาน แซ่บบ่
อืม
อืม
แซ่บอยู่แต่เผ็ด
เผ็ดเนี่ย
เผ็ดลูกโดดอ่ะ คำบ่เผ็ดบ่คักเลย
กินใส่ข้าวพอดีนัวเลยเนาะ
เนี่ย ใส่คำใหญ่ๆ
อืม
ต้องเผ็ดต้องแซ่บ
นัวทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
อืม
ลองอีกก่อนนะ คือจังแซ่บ
อืม
ตะกี้คือบ่กล้ากินเนาะ
กินเบิ่งอันนึงแล้วก็ติดใจแล้วครับ เอางุ่นจิ้มเบิ่งนะ แซ่บแล้วว่ะ โอ้ จวดครับ
ให้บ่
อืม
บ่ให้
อืม
คือว่าลองฟังหอม
หืม
อืม
เห็นปะ
หวาน
สด เบิ่งคันไทนามัน
เฮ็ดคำขอใหญ่ๆพี่น้อง แล้วก็เอาซีนใส่หลายๆ
อืม กินซกเล็กก็เป็นแล้วครับบัดนี้
ไผพากิน
โอ้ จวดจวด เรียมจังหน่อยก่อน
ถอยครับแบบ
หืม อิ่มเหรอ อิ่มกับเผ็ด
พอสิถอยครับ อย่างคือมันอาย
เอา
หือ
แซ่บครับ ฝากพี่น้องแน่บัดนี้
พ่อดำเป็นหยัง
พอดำเพชรแห้งบัดนี้ เบิดบักพริกกระลายด้วยครับ
ให้ นางหายกับเป็นพี่น้อง
เอา
ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยค่ะ
บาปน้องกันแล้วบัดนี้
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง YouTube กับฮักนก ชาแนล ทางเพจกับฮักนก ชาแนล เพจจริงเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำหน่อยเด้อค่ะ
ครับคำผู้ใดบ่กินดิบก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเฮาไว้อีกเทื่อนึงครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ลำลำรวยๆถูกหวยด้วยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ